เฮ้ยเหี้ยได้ไงไปแล้ว
นี่ไง นี่ไงเรียบร้อยเลย
ไปแล้ว
มาเดี๋ยวพาทัวร์นอกแบบก่อน
อันนี้พาหนู
ไปด้วยไปด้วยโอ้เดินช้า
เออ
มาพี่แป้งครับพาทัวร์นะครับพี่
เนี่ยเราจะไปทัวร์หนอง
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอไม่ไปนึง
น้ำนะหนองน้ำตึกบีนะหนองน้ำจริง
ลองน้ำของแท้เลยว่ะไอ้เหี้ย
ๆหนองน้ำของแท้
ของแท้เลยว่ะ
เหี้ยมันยังไงวะ
ไอ้เหี้ย
มันเมื่อกี้มันติดกับ
นะโอ้โห เราไปดูวันพีซดีกว่า
ไหนฟันพีช เฮ้ยเดี๋ยวพี่แป้งครับพี่แป้ง
เดี๋ยว อะ ไหน
หนูอยากดูทางนี้อ่ะ เนี่ย
อยากดูทางนี้เหรอ
อยากมาทางนี้อ่ะ
ได้โอ้แต่พี่วิ่งลำบากมากเลยว่ะ
หนืดน้ำเหรอ
ไม่ติดเหรอไม่เป็นไร
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนขึ้นไปข้างบนก่อน
มันหนืดน้ำเหรอ
เหนื่อยจัดเลยโอ้อ่ะไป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 
เนี่ยแล้วขอโทษนะคืออันนี้คือ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยลอย
ไม่ใช่แบบ มันอยู่อันนี้ด้วยคือแบบมันอยู่ใต้แบบเลย
เดินลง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 นิดนึงนิดนึง
อยู่ใต้แบบเลย
อยู่ใต้เลยไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้ ต้องไป
วะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูส่งแรงก่อนวิ่งเอ้ยไม่ไปหน้าย่อเหมือนเดิมส่งแรงก่อนแรงวิ่งมา
ถูกเลย เดี๋ยวเราเดินรอบแมปดีกว่ากล้อง
เดินออกดีกว่าวะ
เดินรอบแมป
เฮ้ยตรงนี้ไปได้ป่าวะ
เหี้ยมันลอยวะเฮ้ยไอ้สัตว์ลอย
เฮ้ยจะติด
เมื่อมันลอยได้มันไปเลยเมื่อกี้เอาใหม่
ไอ้เหี้ย
นั่ง ส่งแรงส่งก่อนเนี่ย
<laughs>
ปฏิกิริยาจะมาได้เนี่ย
อันนี้มันเรือหางยาวนี่หว่า
เฮ้ย ทัวร์เรือ
โอ้ไม่ได้
เข้าไปได้
เฮ้ยจะได้เหี้ยหัวจะลอยแล้วเมื่อกี้นิดนึงนิดนึงน้องนิดนึงนิดนึง โอ้โหเหี้ย
อุ้ยนิดเดียว
เหี้ย
<chuckles> สองคนกำลังพยายามอยู่
โอ้โหแล้วนี่พี่แบนดูดิดิเฮ้ยพี่แบนดูดิดิเหี้ยกล่องทอง
<chuckles> ของท้องเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
<chuckles> เปิดไม่ได้ ไปไม่ได้
เฮ้ย ถ้าเกิดว่ามีคนอยู่นอกแมปอ่ะรบกวนมาตรงใต้น้ำหน่อยได้ไหม
ใต้น้ำ
ไม่สิคือพี่แมนตรงนี้เขาเรียกว่าไงนะตรงเนี้ย
มาร์ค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 ให้เซอร์มาร์คเอา
เออ
อ่ะ
เนี่ยมาร์คผีแล้วมาร์ค
เออ
mark หน่อย
ผีแล้ว
mark หน่อย mark หน่อย
มาละมาละ ป๊อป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 
เจอเปล่า
เอ้ยเจอว่ะ
เฮ้ยโทษเดี๋ยวอยากรู้จริงถึงเปล่า
อ่าดี
ไอ้เหี้ยไม่ถึง
มันติดที่บล็อก
ไหนย่อย่อย่อให้ละย่อให้ละ
ไม่ถึงอ่ะฮิตบล็อกไม่ได้ เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่ได้
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยหาพี่เจอเปล่าหายตัว ไอ้กล้องพี่หายตัวกล้องพี่หายตัว
เดี๋ยวพี่ไปไหนพี่
โอ้ย
อ๋อกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> หายตัว
ไอ้เหี้ย ซ่อนอยู่กลางป่าดงพงไพรอย่างนั้นเหรอวะไอ้เหี้ย
พี่ก้องมาตรงเมื่อกี้ใหม่หน่อยดิ
มาโอเคเดี๋ยวมาแล้ว อ่ะ
มันทะลุป่ะวะถ้าสาดน้ำมนต์อะ
ลองดู
สาดตรงขาดีป่ะ
เออตรงขาเลย
ไม่โดน
มันติดที่บล็อก
ใกล้หน่อย
ไม่ได้
เฮ้ยแต่พี่อยากลองปาดดาบว่ะอันติก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถึง อ่ะลองดู
มาดามาถึงอยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวยืนนิ่งๆเลย
ถึง
มันถึงอยู่แล้ว
ถึงไอ้ เออถึงอยู่แล้ว
ถ้ามันทะลุ hitbox อยู่แล้ว
จริง
มันติด hitbox map มา
เขารู้ทุกอย่างยกเว้นตู้อะ
อืม
เฮ้ยมีเข็มฟรี
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แมน
หืมฮะ
ให้เซิร์ฟมาตรงนี้ดิ ตรงนี้นี่
โอ้ยชิบหายแล้ว
อะไร
เฮ้ย
อะไร
ติดกูติด
อะไร ติดอะไร
กูติด
ติดอะไรพี่
มาแล้ว
ได้เหรอวะอ๋อเหรอพี่
อยากเห็นอ่ะพี่ทำอะไรกัน
กูติด
ตรงไหนพี่ตรงไหน
กล้อง
ตรงไหนวะ
นั่นแหละอยู่เนี่ย
อ้าว เดี๋ยวช่วยแล้วกันเดี๋ยวช่วย
หายแล้ว
อ๋อตรงนี้ไม่เปิด
วิ่งไปออกได้ไหม
ติด
อ้าว
วิ่งไม่ออก
ออกไม่ได้ด้วย
ชิบหายแล้ว
ไม่เห็นคนติดคือ
ไอ้เหี้ย
โอ้กูโดนลากกลืนกินเลย
ไอ้เหี้ย
กูโดนกกก้ากลืนกิน
ไอ้เหี้ย อันนี้กู
อย่าง
หาย
เจอปะเนี่ย
นี้ถ้าเจอด่านเนี้ยเราก็ให้เซอร์ออกนอก
กูกลายเป็น
map แล้วก็รอจนจบหมดเวลา
อืม
โอ้ยโคตรเหี้ยเลยบอกทุกคน
โดนกลืนกินเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
โอ้ยโคตรเหี้ยเลย เดี๋ยวนะถ้าผมวาร์ปข้างคาวมาติดตรงเนี้ยโอ้ยอย่าลองดีกว่าไอ้เหี้ยไม่เอา
อย่าเดี๋ยวติดเหมือนกู
เออ
ปลาข้างคาวได้ด้วยเหรอลองดูสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะ ฟิกเกอร์มาตรง เดี๋ยวก่อนนะ ฟิกเกอร์มาตรงผีเกิดหน่อยได้ไหม อุ้ยดิ
ตรงที่เจอสะพานเมื่อกี้เหรอ
ไม่สิ เออ มาตรงบ้านสองชั้นดีกว่าบ้านสองชั้นฝั่งเซอร์อะ
A few moments later.
ประเด็นคืออะไรประเด็นคือคน
ไม่ค่อย
mark ให้พี่อ่ะแม่งติดลากต้นไทรไอ้เหี้ย ออกไม่ได้
ไอ้เหี้ยตัว
โดน โดนกลืนกินโดนโกงกลาง
ไอ้บ้านที่ลองบั๊กเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือว่าบ้านหลังนี้
บ้านสองชั้นอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเออนิพาเออฟิกเกอร์เป็นนิพาใช่ไหม
ใช่
กด skill หาพี่ดิ
กดอา
อ๋ออยู่นี่เหรอ
เออสอ มาตรงนั้นหน่อยมาตรงที่สองพี่หน่อย
ไอเต้ยเป็นยามันน่าจะเห็นกูนั่งแช่เลย
เห็นไอ้เหี้ยมันติดแงกอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวนะมาทางไหนอะ
ติดไง
มาถึงแค่ตรงเนี้ย
มันบอกไม่ถูกเว้ยมันอยู่นอก map แล้วแบบไอ้เหี้ยมัน mark ไม่ได้เว้ย
ใช่มาไม่ได้ไงประเด็นนะ
มันอยู่แถวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นเขาไปติดแงกอยู่แถวไอ้นั่นน่ะ
เนี่ยอยู่ตอนนี้ติดอยู่ตรงเรือเนี่ยมาไม่ได้
เออ
อ้าวตรง <coughs> งั้นเออ
อ่ะเดี๋ยวเนี่ยอาเนี่ยให้เห็น
โอเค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 อยู่กันแล้วก่อนนะอยู่กันแล้วก่อนอยู่กันแล้วก่อน ไอ้เหี้ยกูจะติดลากไม่ได้กูเสียวได้
ตลกหน้าที่พาว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เข้ามายังไงวะ มา มาร์คบอกหน่อย เอฟบอกหน่อย
เนี่ยอยู่นี่นะเนี่ย
นี่ไง จ่าเอ๋ ตีถึงไหม ไม่ถึง
ไม่ถึง ง้างง้างง้าง
ไม่ถึงด้วย
ไม่มันคนละพื้นที่กันไอ้เหี้ยมันไม่ถึงหรอก
เออ ถ้าถึงนี่ฮาเลย
ถ้าอยากเอาไปครบทุกคนนะ ต้องมีคนเล่นคนคุก
เออก็จริง
นั่นแหละผมเอง
ก็จริงก็จริงไอ้เหี้ย
ผมเอง
มาพี่แมนมีอะไรอยากพาไปดูต่อไหม
กูจะไปยังไงวะ <laughs> แต่อยู่เนี่ย
อ้าว เดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
หายละ
อ๋อตรงนี้ไม่เปิด
วิ่งไปออกได้ไหม
ติด